ฝากร้านแบบมืออาชีพ มาดูกันค่ะว่าฝากร้านแบบมืออาชีพเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อนว่าการฝากร้านคืออะไร การฝากร้านนะคะ คือการที่เราไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของผู้ที่มีผู้ติดตามเยอะๆ เช่นเจ้าของแบรนด์ แม่ทีม บอสบอสต่างๆ แม้กระทั่งดารานักร้องนักแสดง อันเนี้ยที่เขามีผู้ติดตามเยอะๆ เราสามารถไปฝากร้านได้นะคะ การฝากร้านนะคะ โพสต์บางโพสต์ก็ไม่สามารถฝากร้านได้ จริงๆเขาไม่ได้ห้ามหรอกค่ะ แต่มันเป็นมารยาท เช่นโพสต์ที่เขามีการยิง ad โฆษณา เขาเสียเงินแล้ว เราต้องมีมารยาทนะคะ ว่าเราไม่ได้เสียเงิน เราไม่ได้ลงแรง เราจะไปตีปาหน้าใส่ เอาตัวแทน เอาลูกค้าเขาไม่ได้นะคะ องค์ประกอบที่ลูกค้าจะดูนะคะว่าแม่ค้าแต่ละคนเนี่ยน่าเชื่อถือ น่าคบหา น่าไปเป็นลูกค้าไหม มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ คือ wording ข้อความที่คุณโพสต์ลงไปนะคะ จะต้องไปสะดุดนิ้วเขา กินใจเขา ทำให้เขารู้สึกน่าสนใจ เขาถึงจะกดเข้าไปอ่าน หรือไปดูโปรไฟล์ของเราต่อไป ข้อที่สองนะคะ branding ของแม่ค้าพ่อค้าจะต้องดูดี ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ไม่ได้ซื้อของเพียงแค่การกดเข้าไปสั่งเลย เขามักจะสืบเสาะนะคะ ดูว่าแม่ค้าเป็นอย่างไร เขาจะมีองค์ประกอบในการดู เช่น หนึ่งนะคะ เพศสภาพ อายุ สถานที่อยู่ บางคนชอบคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กัน บางคนเขาก็จะดูว่าคุณมีประสบการณ์การทำงานอะไรมาบ้าง บางคนนะคะ เขาก็จะเลือกซื้อของกับคนที่ คิดว่าคุยแล้วรู้เรื่อง ก็อาจจะมีเรื่องของ ท้องถิ่น ภาษา หรือศาสนาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเขาจะเลือกคนที่มีความเหมือนเหมือนเขามากกว่า แต่ branding ที่สำคัญนะคะ ก็คือเปลือกนอกของเรา เราจะต้องดูดี แต่งตัวให้ดูดี ดูน่าเชื่อถือ ถ้าวันนี้แม่ค้าที่คุณจะไปซื้อด้วยนะคะ แต่งตัวเหมือนขอทาน ไม่มีใครอยากซื้อแน่ๆนะคะ และที่สำคัญเขาจะดูเรื่องความ popular ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ แม่ค้าออนไลน์ของเราจะต้องทำงานเป็นทีมนะคะ แม่ค้าออนไลน์ที่อยู่ในธุรกิจเดียวกัน ช่วยกันคอมเมนต์ ช่วยกันกดไลค์ กดสติกเกอร์ ให้โพสต์นะคะ มันมีความน่าสนใจ อันเนี้ยเป็นความร่วมมือ เป็นมิตรภาพที่ดีของแม่ค้าออนไลน์นะคะ ทีนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจนะคะ เป็นกำลังใจให้โค้ชรุ้งด้วยนะคะ และโอกาสหน้าจะมาพูดให้ฟัง